สวัสดีค่ะ พบกับแมวผีมีเรื่องเล่า วันนี้แมวผีจะมาเล่าเรื่อง เรือนจำ เรือนจำเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ถูกร่ำลือว่ามีความเฮี้ยนและหลอนไม่แพ้ที่ไหนๆ คนภายนอกอาจไม่เคยรู้ว่าในเรือนจำนั้นมีคนตายขณะที่ถูกจองจำอยู่ไม่น้อย บางคนป่วยตาย บางคนแก่ตาย และบางคนถูกตัดสินประหารชีวิต เรือนจำบางขวางเป็นเรือนจำที่ได้ชื่อว่าโหดติดอันดับต้นๆของโลก แม้จะมีคนออกมาแย้งว่าความโหดที่ว่ากันนั้นอาจเป็นเพียงนิยายที่แต่งขึ้น แต่เรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับเรือนจำบางขวางก็คือ ในเรือนจำจะมีต้นโพใหญ่อยู่3ต้น เห็นว่าปลูกอยู่แถวๆโรงย้อมผ้า ใกล้กับทางที่จะไปโรงครัว ปัจจุบันต้นโพทั้ง3ก็ยังคงอยู่ ต้นโพต้นนี้คนในเรือนจำตั้งชื่อให้ เป็นชื่อของนักโทษประหารทั้ง3คน ต้นแรกจะโตที่สุด ซึ่งบางครั้งมีเรื่องเล่าในเรือนจำว่า ตกดึก ช่วงเวลาประมาณ2ยาม ถ้าใครผ่านไปแถวนั้น ก็จะเห็นชายร่างเล็กๆ แขนข้างหนึ่งขาดรุ่งริ่ง กำลังนั่งสูบบุหรี่อยู่ นั่งแถวใต้ต้นโพต้นนั้น เหมือนกับว่า ชายคนนั้นกำลังนั่งรออะไรบางอย่าง ลือกันจนขนาดที่ว่ากลางวันก็แทบไม่มีใครเดินผ่านบริเวณนั้นเลย ต้นโพมีขนาดใหญ่มากๆ แต่บางช่วงก็เหมือนกับว่ามีเสียงประหลาดเล็ดลอดออกมาจากต้นโพต้นนั้น ครั้งหนึ่ง ในอดีตได้มีนักโทษ3คน ถูกตัดสินประหารชีวิตด้วยการยิงเป้า แม้ว่าพวกเขาจะยืนยันว่าตนเองไม่เกี่ยวข้องกับคดี แต่ท้ายที่สุดแล้วก็ต้องจบชีวิตลง โดยทั้ง3คนได้วอนขอสิ่งสุดท้ายก่อนถูกยิงเป้า ต่อผู้คุมซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของกรมราชทัณฑ์ว่า เมื่อทั้ง3คนสิ้นชีพแล้ว ขอให้ปลูกต้นโพไว้3ต้น โดยให้จัดลักษณะการปลูกเป็นแนวสามเหลี่ยมไว้ในเรือนจำ แต่เมื่อทั้ง3คนถูกประหารชีวิตด้วยการยิงเป้า ตามคำพิพากษาของศาลฎีกาแล้ว กลับไม่ได้มีการปลูกต้นโพตามคำร้องของพวกเขา จึงได้เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นอย่างมากมายในเรือนจำบางขวาง ทำให้เจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์ตัดสินใจปลูกต้นโพ3ต้นในลักษณะรูปสามเหลี่ยม ตามที่อดีตนักโทษได้ขอไว้ก่อนตาย จากนั้นเรื่องราวประหลาดๆทั้งหมดจึงหายไป ก็เป็นเรื่องเล่าขานกันปากต่อปาก มาจนถึงทุกวันนี้ และเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้น ก่อนปลูกต้นโพ3ต้น เจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์ก็ได้เล่าถึงเรื่องหลอนภายในเรือนจำว่า หลายปีก่อน ขณะที่เป็นผู้คุม มีเหตุการณ์ชวนขนหัวลุกเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้ง ในวันหนึ่ง ขณะที่ทำหน้าที่ดูแลความสงบเรียบร้อยที่ตึกขังเดี่ยว ตอนนั้นเป็นช่วงกลางดึก ต้องเข้าเวรคนเดียว ท่ามกลางบรรยากาศที่เงียบเชียบ จู่ๆก็ได้ยินเสียงของกระป๋องน้ำอัดลม กลิ้งเป็นทางยาว บนตึกชั้นที่2 เสียงกลิ้งนั้นดังอยู่นานพอสมควร ตอนแรกคิดว่านักโทษไม่ยอมนอนตามเวลา และทำอะไรเสียงดัง จึงได้ไขกุญแจ เพื่อที่จะเดินขึ้นไป บอกให้เข้านอน แต่พอก้าวขาเข้าไป ก็ตกตะลึง เพราะฝั่งที่ขึ้นไปนั้น ไม่มีผู้ต้องขังอยู่เลยแม้แต่คนเดียว แล้วก็ไม่พบกระป๋องน้ำอัดลมอีกด้วย จึงรีบเดินลงมา พร้อมกับอาการเกร็ง จนแทบก้าวขาไม่ออก มือไม้เย็นเฉียบ ราวกับจับน้ำแข็งมา ทำเอาผู้คุมคนนั้น หลอนชนิดที่ลืมไม่ลงเลยทีเดียว นอกจากเรื่องนี้ แล้วยังมีเรื่องหลอนอีกเรื่อง ที่เกิดขึ้นในเรือนจำบางขวาง ตอนนั้นเป็นช่วงพัก ผู้คุมที่เป็นหัวหน้าอยู่ที่ชั้นล่าง ส่วนลูกน้องนอนอยู่ที่ชั้นสอง จนกระทั่งช่วงกลางดึก ลูกน้องได้ลุกไปเข้าห้องน้ำ ซึ่งต้องเดินผ่านห้องขัง ในบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความมืด ตอนนั้นสายตาที่จดจ่อไปตามทางเดิน ก็ไปสะดุดตากับบางสิ่งบางอย่าง ลักษณะคล้ายผู้หญิง ลอยตัวทะลุผ่านลูกกรงไปต่อหน้าต่อตา แม้จะเป็นระยะเวลาสั้นๆ แต่ก็ทำให้ผู้คุมหวาดกลัวและไม่กล้าขึ้นไปชั้นสองอีกเลย จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องเรือนจำ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แมวผีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ